ไปดูปัญหาเดิมที่มักจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่ปิดเทอมหน้าร้อนกัน เหตุการณ์ที่จะมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตก็ยังคงเกิดขึ้นถึงแม้จะพูดกันในทุกๆ ครั้งที่อยู่ในช่วงของการปิดเทอมนะคะ ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มีเด็กลงไปเล่นน้ำแล้วปรากฏว่าจมน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่พยายามจะค้นหาร่าง แต่ปรากฏว่าน้องก็จมไปในน้ำที่ลึกกว่า6 เมตรค่ะ ต้องใช้เวลานานนับชั่วโมงค่ะ นักประดาน้ำจากมูลนิธิการกุศลจีตำเกาะอุบลราชธานี ค้นหาร่างของเด็กวัย 13 ปี 2 คนนะคะ ภายในหนองน้ำสาธารณะหลังวัดสะบัวบ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐค่ะ มีเด็กคนหนึ่งค่ะ ไปวิ่งขอความช่วยเหลือชาวบ้าน บอกว่ารุ่นพี่ที่มาเล่นน้ำด้วยกันจมน้ำอยู่ การค้นหาใช้เวลานานนับชั่วโมงนะคะ จึงไปพบร่างของเด็กคนแรกที่จมอยู่ใต้น้ำลึกกว่า 6 เมตร และไม่ไกลกันค่ะ ก็ไปพบร่างของเด็กหญิงอีกคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่นำร่างทั้งสองคนขึ้นมาจากหนองน้ำท่ามกลางประชาชนที่ไปรอติดตามภารกิจนะคะ ศพถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเขมราฐนะคะ และประสานให้ญาติไปรอรับเพื่อนำไปกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ เด็กที่วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นเนี่ยบอกว่า มาเล่นน้ำกับรุ่นพี่ที่หนองน้ำแห่งนี้จนถึงช่วงบ่ายค่ะกำลังจะกลับ แต่จังหวะที่เดินอยู่ริมตลิ่ง รุ่นพี่ทั้งสองคนลื่นตกขอบพลัดตกน้ำไปแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้ เนื่องจากจุดนี้เป็นสระขุดใหม่ เป็นดินโคลนนะคะ สภาพพื้นที่คือค่อนข้างจะเหนียว เด็กก็หมดแรงแล้วก็จมน้ำหายไปนะคะ พอมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านก็ไม่ทันแล้วค่ะ